สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้อง ผู้ใดล่ะอยู่เทิงหลังคาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแหม เพิ่นมาเฮ็ดหยัง หึ เพิ่นคือได้ขึ้นไปค่ำๆมืดๆแนวนั้น หึ ผู้ใดล่ะ ลูกน้องพ่อใหญ่ช้างบ่ ลาวคือใช้งานลูกน้องลาวฮอดค่ำฮอดมืดคักแท้ พ่อใหญ่อันนี้แหม โอ้ ค่ำๆมืดๆจั่งใดมาให้ลูกน้องขึ้นไปหาฮังนก ซื้อเอาก็ได้ดอกไข่ไก่นั่น เอาไข่นกไปทอดจั่งใดบ่แม่นแนว มันสิฮู้อิ่มลูกอิ่มเมีย เอ้ย พ่อใหญ่ช้างนี่แหม บ่เบิ่งแยงลูกน้องเลย ค่ำๆมืดๆให้ลูกน้องมาหาไข่นกไปทอดสู่ลูกสู่เมียว่าซั่น แทนที่สิไปซื้อไข่ไก่อยู่ร้านค้า ไปเบิ่งพี่น้อง เพิ่นมาเอาฮังนก นี่ ส่วนบ้านน็อกดาวน์นะครับ ตอนนี้ก็ไปได้ประมาณ 10% ครับ สำหรับงานไอ้ขุดหลุมนะครับ ลงเสา เตรียมเทไอ้คาน แล้วก็ลาดพื้น เฮ็ดเป็นฐานนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกน้องหัวหน้าช้าง หัวหน้าช้างลาวคือใส่ลูกน้องลาวคักแท้ ค่ำๆมืดๆ หั่น
มันไม่ได้ตาย มันโหลดอยู่ มันตาย เอารังนก เอารังนก
หัวหน้าช้าง ให้มาหาไข่นกบ่ครับ ลาวคือบ่ซื้อไข่ไก่ให้ โอ้ย พ่อใหญ่นี่บ่ไหวแล้วเด้นี่ ให้ลูกน้องหาไข่นกกินว่าซั่น นั่น เห็นบ่พี่น้อง มาหาฮังนกอีหลี ค่ำๆมืดๆให้ลูกน้องมาหา ปีนหาฮังนกว่าซั่น ไสลาวอยู่ไสพ่อใหญ่ช้างนี่ เอฟซีไปเอิ้นลาวมาแหน่ เบิ่งคลิปนี้แล้วนำมา โอ้ย บ่ไหว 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 เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นมาหาฮังนกอีหลีเด้นะ ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ มามืดๆพี่น้อง6 โมงกว่า เพื่อที่สิมาหาห้างนกว่าซั่น พอดีเงินค่าแรงบ่ออก เงินค่าแรงบ่ออก
ผู้ใดเราบ่ออกให้
หัวหน้าสร้างบ่ออกเงินค่าแรงให้เพิ่น
สร้างบ่ออกเงินอีกแล้ว
เออ
โอ้
ก็บ่มีเงินฮอดสิซื้อไข่
เจ้าก็หาแต่ทั่วลงเล่าเนาะ
เพิ่น ลูกน้องได้มาหาไข่นกว่าซั่น
เอียงขึ้นไปเฮ็ดห้าง
จักนกเอี้ยงจักนกพิราบจักนกเขาจักนกไอ้กระจิบกระจาบมีเมิด พ่อใหญ่สร้างว่าพุ่นเด้อไปไอ้หลังคาบ้านน้องอิงพุ่น พ่อสิได้ประทังไปอยู่มือสองมือว่าซั่น
ต้องหา แก๊ป หรือหยังมาไล่นกเลย
แก๊ปนี่คืออีหยัง
ยิงแก๊ป
ฮะ
ยิงแก๊ปเลย ยิงแก๊ปไปยิงกับพวก
บ่ได้ ตำรวจจับ
เอ้า
ม่วง30ครับ อุบลม่วง30
มันก็ซื้อปืนล่ม
ถ้างั้นเดี๋ยวไปไกลดิถ้างั้น อ๋อก็เลยมา
อารมณ์ลูกอย่าง
เอาสิครับอุบลบ่ครับ
อยู่หลายวันเอ๊ะจะหาบันไดที่ไหน
มาจากอุบลสิไปไสต่อ
เดี๋ยวไปกลับบ้านนะครับ
อ๋อ นี่เพิ่นมาจากอุบลพุ่นได้พี่น้องมาใกล้เด้นี่ ยังใส่เพิ่นมาค่ำๆมืดๆไหมหัวหน้าสร้างไหม โอ้พ่อใหญ่นี่แม่มื้ออื่นเช้าต้องมาเคลียร์แล้วนี่พ่อใหญ่สร้างนี่
โอ้ยน้อยข่อยทายตำรวจเรื่องกฎไทย โอ้ยวายอยู่ เรื่องกฎไทย ไทยต้องมาบุกโดน
เป็นไปงานอยู่ที่ ม่วง30นะครับอุบลราชธานี หลังจากเลิกจากหันมากะมาแวะหาไข่นกนะครับอยู่หลังคาบ้านของอุ๋งอิ๋ง เนื่องจากว่าค่าแรงหัวหน้าสร้างบ่ออกให้นะครับ ช่วงนี้ติดขัดครับอัตคัด บ่มีเงินซื้อกับข้าวสู่ลูกสู่เมีย <laughs> ต้องหาไข่นกไปทอด
พี่น้องบ่าวโทนตัดผมใหม่ได้พี่น้อง
ธรรมดาที่ไหน
ตัดผมใหม่ได้
นะครับ นี่แหละครับว่าไอ้ เบิงพูดไปแล้วพุ่น ได้บ่ล่ะครับได้พอทอดบ่
เสร็จคันนะครับ
ได้พอทอดบ่ไข่แหม
อุบลกับอำนาจครับ
สำนานเนาะขึ้นไปยางที่หลังคาเสือ ว่าเขาขึ้นไปยางหาจับ
ได้พอทอดบ่เดี๋ยวผมให้เบิกค่าแรงก่อนก็ได้ถ้าหัวหน้าสร้างบ่ออกค่าแรงให้นะ ผม
เป็นอย่างครับเป็นอย่างครับ
โอ้ผมว่าบ่แม่นแล้วหัวหน้าสร้างนี่บ่ไหวเด้แนวนี้นี่
หาแต่ทั่วไปลงเล่าเนาะ
เดี๋ยวก็ทัวร์ลงไม่ได้เบิกกัน
ถ้าว่าไอ้เฮ็ดงานหลุมกะให้ลูกน้องขุดหลุมเอง บ่มีแมคโคมาขุดให้ดอก ขุดเองบ่สู่หลุม เพิ่นว่าลูกน้องหลายเพิ่นนะ เพิ่นมีการอ้างอีกเด้
แหวนลงมา
เขามักแบบนี้เขาว่าหลุมมันงามเพิ่นนะ <laughs> ขุดเองหลุมมันงามเพิ่นว่า คักขนาด
ผมจะมาขอทำงานไปไหว้ไป
นี่ครับ ทีมงานนะครับ ศรีสะเกษสั่งบ้านครับ
โอ้ยสิไปย่างข้างหลังข้างคือเพิ่นด้วย
ฮะ
สิไปย่างข้างหลังข้างคือเพิ่นด้วย
บ่ ข่อยบ่ได้ไอ อดปานนั้นข่อยมีไข่ไก่อยู่ หัวหน้าสร้างบ่ได้มาจ่ายค่าแรงข่อยเนาะ
เจ้าเอิ้นทั่วลงเราอีกแล้วเจ้า
ถ้าข่อยได้รับค่าแรงนำหัวหน้าสร้างโอ้ยข่อยบ่อยู่แล้วปานนี้สิมาให้หาไข่นกกินแนวนี้ ข่อยลาออกแล้ว <laughs> มาเคลียร์ ห้างนกในหลังคานะครับเพราะว่าหัวหน้าสร้างว่าใกล้สิฮอดสัญญา ส่งงานแล้วว่าซั่นต้องมาเคลียร์นะครับอันใดที่มัน บ่เรียบร้อยมันสกปรกมัน ต้องเคลียร์ออกนะครับเพิ่นก็ให้ลูกน้องมาเคลียร์แต่ว่าความหมายจริงๆนั่นคือนี่ละคือบ่าวโทนว่านี่ละ อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องมื้อนี้ไป ให้กำลังใจกันอยู่นะครับบ้าน อุ้มเมา หลังจากที่รอบแรกบ่ได้ อันนี้นะครับบ่ได้ทำการแสดงเนื่องจากพายุฝน มื้อนี้กับพายุถล่มหลายหม่องหลายบอนนะครับบ่ว่าจะเป็นทางบันแพง โดมสาวน้อยนะครับหรือว่าทางเวทีของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับก็ให้กำลังใจกันไปครับพี่น้อง ผู้ใด ประสบ เหตุ พายุฤดูร้อนก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะครับเนาะ กำลังใจจากทีมงานหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ